พี่โม
มึง
เปลี่ยนชื่อเป็น
ตัดผมหน้าหมดตาใสเนาะ
พี่โม
หน้าขาวอะอะไรครับ
พี่นนท์เขาจะบังคับให้เราไปอยู่แคนเขา
ก็ได้ไปเก
อะไรนะ
เอาไปติงชิงกาเบลโอเค อะไรในกาขนาดนั้นหลุน
ทำไมเราบักอะแก กูหมุนเคว้งอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาอะไรอะเคว้งอยู่เนี่ยโอ้ยเลิกบักสักทีเถอะ
ไหน
ชิบหายพี่บัก
เจอแล้ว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 
เฮ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นพี่มุกหน้าพี่เลยพี่มุก
จริงเหรอ
เอาเลยพี่มุกต่อยมา
ใช่พี่มุกหน้าพี่เหรอบ้านหน้าพี่เหรอ
ไม่
ต่อยมันเด้อ
ยังไม่มีปืน
โอ้โหสุดยอดไปเลย เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ อีกสักพักหนึ่งอะ
พี่อยู่ผมเสมอ
ตายหนึ่ง
เย้พี่บุ๊คหายบักแล้ว
ดีใจด้วย
แต่โสเพณียึกจ้องทำสนามหลวงก็จุดขาย
สอง
พี่มุกน้องมีอะไรให้
อะไรครับ
ตายแล้ว
อ่ะเอาไป
อะไรอ่ะ
เอาไป นี่เมา
อะไรแก
เมา
ไหน ได้แล้ว M4 อ่ะได้แล้วเอาไปเลย
เอา ไม่เอา เราต้องการแค่ UMP
นี่ นี่อาร์มนี่
I got supplies. I got supplies.
ไม่ใช่ UMP
เมื่อกี้ยังไม่รอดเลยนะ
DP DP
UMP ผมมีอยู่นะไม่ได้ใช้ละ
DP
ไม่ UMP อะ
ไม่ไอ
รู้ฉันรู้
ปืนจาน
เวกเตอร์
ปืนจานครับ
เวกเตอร์
พี่มุกคอมเพลน
I got supplies.
เก็บของนี่มีภารกิจ
เอ๊ะ
เป็นอะไรวันนี้รักพี่เป็นพิเศษ
พี่มุก
มึงมีอะไรบีม ลูกดีนะไม่เคยให้ปืนพี่เลย
อย่าแย่ง
มีอะไรเปล่าแกอะมีอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะไม่ค่อยดีใจเลยกับการที่พี่มุกให้ของ
อุ้ยแหลกอะแหลกอะแหลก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 มากแกแหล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 ก
เฮ้ยคนมีคนมีคนมีคน กูเกือบตาย
ไปลุยโลดโส
ตรงนู้นตรงนู้น
มาต้อง ชื่อใหม่ต้องให้มันคุ้มชื่อหน่อย
มั้งหน่อยมั้งหน่อยข้างบนอยู่ไหนวะ
บนเขา
มา
ตรงนี้
Marked a location.
เขานะ
พี่มุก
ไปแล้วสู
ไปละกะ
มีแบบว่า
อยู่ใส่เนาะ
เป็นคนที่ไหน
พี่มุกมีนี่
คนสุพรรณครับ
อะไรอ่ะ
กระสุนส้ม
พูดเนื้อไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าอีสานบ่อย
กับกิบตอง
โอ้ยพี่ทิ้งไปแล้วอ่ะ
ไนโฟนาเฟ ตะคุเมนไคโซเซนเด
ฉันรู้เธอจะรักใคร
พี่โมก
ครับ
ว่าแต่ให้ดีปืนดีพีมาพี่ไม่ให้กระสุนผมหน่อยเลย
อะไรแก
I got supplies.
มันพี่นนท์มันหนีไปแล้วนะ
มาเอาสิมาเอาสิ
แต่ละเก็บจากวัด
มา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 
รอแป๊บหนึ่งมีส่ง ไปทางไหมพี่เก็บไปทางไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มี
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไป
ไหนผมตามอยู่พี่
Marked a location.
พี่กำลังไปกำลังไปใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
Enemies ahead. Enemies ahead.
ไหนไหนไหน ชาร์จเลยไหม
เอาเร็ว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 เอาเร็วเร็ว
ถ้าไม่ชาร์จผมเก็บของนะ
เข้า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 
โอเคโอเคโอเค
สวยสวยพี่สวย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 
ตาม
บอทป่ะน่ะ
ตาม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 
เอาเลย ตามมาสวย
เก่งครับพี่บอทเก่งครับพี่ เฮ้ยคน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 มาคน
ตึงจัดตึง
ทำไม
มาคนมา
พวกมึงไปไกลจังเลยวะ
คนมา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 
เห็นไหม
ไม่รู้แต่แหลกไม่รู้แหลกแหลกมีคนมา
แหลกมาก
แหลกแหลกมีคนมา
อย่าเหมือนตาที่เราหันมารถมันจอดอยู่ข้างหลัง
เออมันแหลกจริงนะเป็นที่เกม
เออ
แรกเหรอผมไม่รู้สึกเลยนะตอนนี้
อุ้ย ไอ้โปปะวะทำไมรอบนี้แหลกตลอดเลยอะ
ไม่แหลกเท่าตอนนั้นเรายิงสามนัดตาย เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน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  น้อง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 
แป๊บนะสับปุ่มแป๊บ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
น็อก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 ดูดูดู
น็อกน็อกน็อก
ตามเองสู เอาสูบ่ตายเอาไปลูกหนึ่ง
ข้างหน้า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 
ไปไปไปอยู่ 145มีเมื่อกี้เห็น ได้ยินเลยแหละ ตายเนี่ยสู ปิดนายมานายมา
หลังหินนั้นนะหลังหินนั้น
Marked a location.
ที่ผ่านแล้วนายผ่านบ้านด้วย
นี่ต้นไม่ตรงนี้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 
Enemies ahead.
แป๊บพี่
หินนี้หินนี้ชุดสีชมพูชุดสีชมพู
นายผ่านบ้านแป๊บนึงนายผ่านบ้าน
บอกนายหยุดก่อน
นายอะไรวะ
ตำรวจไง
ตำรวจพี่
พี่มีระเบิดป่ะ
หินหน้าหินหน้าหินหน้า
แล้วเขาขับผ่านบ้านผม
โดนหัวไปนัดหนึ่ง
ไหนไหนไหน ชาร์จชาร์จเลยชาร์จเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
แยกซ้ายขวา ซ้ายขวาสวย ไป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 ข้างหลังข้างหลังมีอีกตรงก้อนหินเลยก้อนนี้ก้อนนี้
Marked a location.
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักชาร์จเลยชาร์จเลย
ชุบก่อนชุบก่อนไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรกัน
พี่ชุบพี่ชุบพี่
ชุบอยู่ชุบอยู่ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้ง เดี๋ยวปั๊มยาไม่ได้สมองนะสมองแล้วสมองระดับเลย นี่เป็นระดับ ที่มันฉีกซ้ายมันฉีกซ้ายขึ้นมา
โอเคเดี๋ยวโคบให้เดี๋ยวโคบให้
นี่แล้ว
Watch out! Watch out!
อยู่นี่เราอยู่นี่แล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
อะไรพี่กระสุนอะไร
มาเมื่อกี้แม็กหมดแม็กหมด
ช้าสู
ตรงนู้นตรงนู้น เจ็บมากเจ็บมากโดนหัวไปสามนัดโดนหัวไปสามนัด
ช้าสูช้าช้าสู
โดนหัวไปสามนัดเจ็บมากเจ็บมาก
เฮียใจเย็นเนี่ยสัตว์
ช้าดิสู
พี่ว่ามียาไหม
ใจเย็นใจเย็น
พี่มึงเอาอย่างพี่ยา
เลือด ของพี่นนท์มันร้อนว่ะ
พี่มึง
ไอ้เฮียกูยังปั๊มไม่ทันเลย
ไม่มีเลยมีให้แค่นี้แหละ
โสตายเนี่ยโส <laughs> บุ้มไม่ตายเลยหาย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
ไปหลอกเป็ดเอ้ย โอ้โห ไอแผ่นมันเล่น
วงมาวง
เอาไง
ยากจังวะเนี่ย
มาวงมา
เอาไง เอาไง เอาไง
ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าเคลียร์ไม่เคลียร์โอเคไปเลยชาร์จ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  อยู่ใสอยู่
เฮ้ยอยู่
ใคร
ใส
เออได้ยินเสียงเดินแถวเนี้ย เดี๋ยวบ้านไหนวะ
ไม่เห็นไม่เห็น เอ้ย
ไม่รู้เฮียชื่อเอ้ยนี่ห้องน้ำห้องน้ำ
เมื่อกี้มันเห็นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเลยโส เอาเลยตามไปตามไปโส
เออ
อย่าน็อกนะโส เอาระเบิดใคร ระเบิดใครมันเด้งมา
เป็นเปล่า
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ตายแล้วพี่มาโหดน้องพี่อะน้อง
ชื่อใหม่นี่มึง ใช้คุ้มชื่อแล้วหน่อย
ไอ้เหี้ยชื่อใหม่แล้วเดือดชิบหายเลย
ไปแล้วโสเลย13 13โส
ได้คิวเดียวยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อไงยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อไง
เอ้
นี่
ได้แค่
นายไปยังวะ
นี่เอ้ย
ไปเร็วโส วิ่งนำเร็ว
ต้องไปเปลี่ยนชื่อด้วยแล้วมั้งอ่ะ
ใช่พี่เปลี่ยนชื่อแล้วเราก็เสียอีก50 บาทพี่ชั่วโมงหนึ่ง
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรอ่ะ สมายเหรอ
ใช่เนี่ย
ไม่พี่ผมจะตั้งชื่อเป็นสมอพี่
โอเค
เดี๋ยวตั้งสมุยเองเดี๋ยวตั้งสมุยเอง
ได้เหรอ
โอเคเดี๋ยวแวะเดี๋ยวว่างๆไปแวะเที่ยว
โอเค ไม่มียาใครมียาไหม
เอ้ยพ่าย
first aid สักอันสองอัน
เอ้ยผมมีแบ่งได้เข้ามาก่อนนี่ฮะ
อ่ะทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยเดี๋ยว
พี่ไม่มีสักอันเลย
ขึ้นเลยโอเค
ตามไลน์อยู่ ตามไลน์อยู่
ที่อยู่ข้างนอก
มีแต่ยาพันหนาวเปล่า
first aid อย่าพันเลย
เราจะไม่ใช่นักมวยใช่ไหมจะพันกันขนาดนี้
อ่า
มีให้เราสักอันไหมแก
อาจารย์ไปให้
ขอบคุณครับ
สำหรับผมแล้วยาที่เหลือไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว
โอ้ขนาดนั้นเชียว
เดี๋ยวสบายก็ตายห่าแล้ว
โอ้
อยากได้ คิดตรง
ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมามันเดือดจังวะ
เราไม่ได้ยิงสักตัวเลยแกแล
เฮ้ยยังไม่ได้ยิง
ไว้คูณสาม
ยังไม่ได้ยิง
ทำไมแหลกอีกแล้ววะ
ใช่มีคนนั่งได้
ไปสู่เสียงได้ยินเสียง เหมือนจะอยู่ใกล้ๆอดอปแฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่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 เสียงอยู่แถวนี้เฮ้ยเดี๋ยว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 
ได้ยินได้ไงวะ
เช็คบ้านนี้ก่อนดีไหม
ได้ยินได้ไงวะ ได้ยินได้ไงวะนะได้ยินได้ไง
เสียงซ้ายขวาอ๋อเสียงเพื่อนกันเอง
ไม่มันได้ยิน
ไปไปเหมือนได้ยินเสียงปืนแถวไอ้ดอบอะ
refresh หูมัน ไว
เออคิดตรงได้ละ
ถึงจะ refresh ยิงไม่ไวแต่ refresh หูพี่ไวอะน้องเฮ้ย
อะไรวะนะ
ฮะ
พูดอะไรวะนะ
ไปแล้วสู
เออ เนี่ยเจอสมายเข้าไปถึงกับร้องเลยจุกเลยเด็
ตกเลยดิ
ยิ้มเลยดิ
จุกครับจุกจุก จุกจุก
เออ
ทำไมมันก็ดั้งเดิมก็มาจากกัญชานั่นแหละไม่งั้นมันก็ไม่ยิ้มหรอก
ใช่ใช่
โอ้สว่างโอ้
ว่าแต่สนใจไหมล่ะจะไปเบิก
ทำไมไปไกลกันจังวะ
ไกล
ไปแล้วสูข้างบนบีบอ บีบอ บอมีโอเค
ไม่รู้อะ
ยังไม่ได้คิวเลยยังไม่ได้ฆ่าเลย
เอาดิ บ้านเกิดสุพรรณแต่พูดอีสานนี่สุดยอดเลยนะ
GGJ
ไหนสูโอ้
น็อกหนึ่งครับผม
GGJ พี่
ไหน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 
อยู่นี่อยู่นี่กำแพงไม่ใช่กำแพงไอ้เหี้ยก้อนหิน
นนท์เปิดโปรเปล่าวะวันนี้มาเหนือว่ะ
เฮ้ยบอลนู้นบอลนู้นบอลนู้น
ไม่โปรละไม่โปรละ
บอลข้างบนข้างบน
ไอ้เหี้ยไม่โดน ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยค้ำให้หน่อย บีบบีบบีบ
พี่มาชุบ
น็อกสู
พี่มาชุบพี่มาชุบ
เร็ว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 เดี๋ยวอาร์มตาย
ใจเย็น
ไปแล้วสูหลังต้นไม้แล้ว
เกือบน็อกเกือบน็อก
เฮ้ยเพื่อนข้างหน้า เรารู้จักกันเปล่า
กำแพงไหนกำแพงไหน มังเลย
แกอย่าซ่าแกพัน
ต้นไม้นี้
ไม่
ยาก่อนได้ไหมไอ้นนท์
ต้นไม้นี้
<laughs>
กำแพงอ่ะกำแพงอ่ะกำแพงไหนวะ
ต้นไม้ใส
ต้นไม้สองต้นนั้นพี่มา
น็อกน็อกน็อกต้นไม้น็อก
เออเป็นไง
ไปแล้วสู
ไปไหน
อ้าว
หมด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 
อ้าวมีคนขโมยกระทะ
หมดหมดหมด
หมดตี้หมดตี้โอเคเยี่ยมเยี่ยม
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
เก็บของเก็บของเก็บของ
โอ้อะไรวะ
โอ้เหลือที่เดียวเองนะ
อ้าวไอ้นี่ไอ้ โอ้โหอะไรวะเกมอะไรวะเนี่ย
อะไรวะยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยบ้าบอ
เออแค่ตัวเดียวเอง
ไปแล้วสูเก็บปืน โดเดตหาตังค์ซื้อมาม่าครับ
ขอช้อปปิ้งหน่อยครับขอช้อปปิ้งหน่อยครับ
เฮ้ยแม่เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนเรียกเพื่อนหน่อยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง
เพราะว่าวงมาอะไร
เสียงมันอยู่หน้าเลยขวามี
จะดีเลยกู
ไปดิไปดิไปดิเออ
แป๊บนึงรอด้วย
เดี๋ยวสองตัว ไอ้สามตัว
สี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวสิแก แกนับเลขยังไงเนี่ยแกเรียนโรงเรียนไหนมา
เรียง อีกสักพักน่าจะหกตัวแล้ว
เออ นับผิดนับผิด
<laughs>
ตัวเช็คซ้าย
รอด้วยรอด้วยขอฆ่าตัวหนึ่งขอฆ่าสักตัวสักตัว
เหมือนจะเห็นแถวนี้เหมือน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอสักตัวขอสักตัวขอสักตัว
เห็น ไอ้เอาเลย
สักตัวสักตัวสักตัว
ให้ Nongl3eam หน่อยให้ Nongl3eam หน่อย
ไหน
เอาเลยเดี๋ยวผมยิงเดี๋ยวกดยิงกดแทะ
ไหนวะ
นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอาเลยโสนำนะ
วิ่งอยู่ ตรงบ้านอยู่ตรงบ้านไม่ใช่บ้านขวาแล้วบ้านกระท่อมอ่ะ
โอเคเห็นแล้วโส
อ๋อโอเค เห็นแล้วเห็นหัวเห็นหัวเห็นหัว ยิงไม่ได้
เอาเลยเอาเลย
ยิงไม่ได้อะ เนินบัง
เฮ้ยเฮ้ยเย็ดแค่หลบกันเด็ก
ไม่ต้องเล่น
โอ้ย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 
ไม่ต้องเล่น <laughs> หลับสบาย
รีบหน่อยรีบ รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย
ไม่
ได้ยินเสียงแก๊กมาไอ้เหี้ย
แจ็คมาแจ็ค
นี่ไงล่ะแก๊ก
โอ้ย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 
อะไร เอาบตะ
เกิดไหม
เอาไปลูกโสลูกหนึ่ง แจ็คอะไรแล้วมันระเบิดไฟ นี่ก็จะแก๊บแก๊บอย่างเดียวเลย ไม่สั่งเลย
โผล่ไม่ได้เลยว่ะโผล่พี่โดนยิง
ไอ้ขวาขวายิงได้ขวายิงได้รอมันมา
หลังหินหลังหิน
ไม่ต้องเติมยา
ไปน้องสอง
ไม่ต้องเติมยาไม่ต้องเติมอ่ะไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเติม
เจ็บมากพี่เจ็บมากเจ็บมากทั้งสองตัวเลย
เอาเลยสูเอา ชิบหายแล้ว
เจ็บมากทั้งสองตัวเลย
ใช่มันน็อกสองแล้วเหลือสอง
ไอ้เหี้ย
แล้วพี่ไปชุบได้ปะเนี่ย
Watch out!
พี่สโมกก่อนสโมกก่อนพี่สโมกก่อน
อยู่เนี่ยพี่ยิงตัวนี้ให้ได้ก่อนอะ
พี่ไม่มีสโมก
พี่ยิงตัวนี้ให้ผมได้ก่อน
ไหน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 
ตัวเนี้ยหลังหินเนี่ย
Marked a location.
เดี๋ยวพี่ไปเล่นเลย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปยิง
มัน
หลังหินตรงนี้เอ้ยหลังหิน
อะไรมันเงียบ
ตรงนี้สองตัว
Marked a location.
อีกตัวอีกฝั่งขวามีตัวเดียวโอเคตายเลย
เดี๋ยวเรา
โอ้ยมันสโมกอยู่
พี่มัน อ้อมแล้วตัวนี้อ้อมแล้ว
Watch out!
อย่ายืนด้วยกันดิอย่ายืนด้วยกัน
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็น
ยืนด้วยกันมันรู้
ไม่อย่ายิงตู เอาเลยสู
Watch out!
ยิงนำ
มันนอนมันนอนอยู่ แม่งแล้วก็น้องกูนะ
เอาเนี่ยมัน หลบหลังเขียนได้บาร์กแบงเลยไม่มีอะไรทำเอาแม่งเผา
Watch out!
เออ
ด้วย
โดนปะวะโดนปะวะ
วิ่งเลย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ถึงด้วยครับ
พี่เพิ่มเจ็บมากเจ็บมากสองตัวเลย
โอ้ยโดนหัว
พี่ไปหินพี่ไปหินนู้นเลย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยทำไมต้องล้มอ่ะ
พี่ไปหินนู้นเลยไปหินนู้นเลยไปหินนู้นเลยพี่อย่ามาไปนู่นเลย
ไม่
อ้าบายนะบายบาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยากเล่นจัง
โอ้ยจังหวะนี้น่าจะ
พี่วิ่งไปนู่นเลยพี่วิ่งไปนู่นเลยพี่วิ่งไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปหินนู่นเลย
มีตัวอ้อมมานะ
ขวาเลยวิ่งขวาทำเลย อย่ายืนน้ำ
ทำไมมันเหลือเยอะยังวะ
มันน็อกไงพี่ ขวามันน็อกแล้วไงแต่ว่าเขายังไม่ซ้ำ เอาเลยสองตัวแหละ
โอ้ย
เข้าเลยจังหวะนี้เข้าแล้ว
ไม่ดอกไม่ดอกไม่ดอก
ไม่จังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว
ครับหัวแข่งครับ
มามามา
มันเปลี่ยนกระสุน
คุณโลก
มามามา
พี่เตรียมล็อกเลย เออนั่นแหละเอาเออ
สวย
เย้
เมาสอง
กิน
โหดจริงว่ะ โหดจริงว่ะ โหดจริงว่ะ
บอกแล้วไปเร็วสูนายมาก็เพราะอย่างนี้แหละ